รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการกีฬาดีสัปดาห์นี้มีข่าวสารที่จะมาอัปเดตวงการกีฬา และเรื่องราวสุด special ที่จะมาบอกเล่าให้แฟนๆ ได้รับชมกันครับ MotoGP สนามประเทศไทยยิ่งใหญ่ บัญญาย่าฝ่าฝนเข้าวินรุ่นใหญ่ ก้องสมเกียรติ top 4 Moto2 เชโป พลิกคว้าแชมป์ International Series Thailand 4 โปรไทย ดีสุดอันดับ 12 ร่วม กีฬาดี Special สนับสนุนโดย การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบ ชิงแชมป์โลก MotoGP 2024 สนามที่ 18 รายการ PT Grand Prix of Thailand ดวลความเร็วรอบชิงชนะเลิศ ไฮไลท์อยู่ที่การขับเคี่ยวเพื่อลุ้นแชมป์โลก Premier Class ฮอเก้ มาติน นักบิด Spanish จากพรีมาพรามักซ์เล็กซิ่ง มีคะแนนนำฟรานเซโก บันยันยาแชมป์โลก 2 สมัย ชาวอิตาเลียนจากดูคาติ เรวโนทีม อยู่ที่ 22 คะแนน โดยก่อนแข่งเมนกลางปีมีฝนตกลงมา ส่งผลให้ต้องประกาศเป็น wet race เป็นการแข่งขัน ท่ามกลางผิว track เปียก ชิงชัยทั้งสิ้น 26 รอบสนาม โดยเริ่มเกมเป็นมาตินที่ออกนำได้ก่อน หลังผ่านโค้งแรกตามด้วยมาเกส และบัญญัญญาที่แม้จะพลาดในช่วงออกตัว แต่ก็สามารถกลับสู่ความเร็วที่ดีได้ ก่อนที่แชมป์โลกชาวอิตาเลียนจะขยับขึ้นเป็นหัวแถวได้ในรอบที่ 4 และปิดจ็อบคว้าชัยชนะไปครองได้สำเร็จด้วยเวลา 43 นาที 38.10 วินาที เหนือมาตินในอันดับ 2 อยู่ 2.905 วินาที ส่วนอันดับ 3 ได้แก่ เปโด อาคอสตา นักบิด Spanish จากเรดบูลเกสเกตแท็กทรีที่มาไล่แซงช่วงท้ายอย่างสุดมัน ตามหลัง 3.8 วินาที ทั้งผลการแข่งขันในรุ่น Moto2 เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่แฟนไทยลุ้นอย่างหนัก เมื่อก้องสมเกียรติจันทรา ซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยจากอิดิมิสึฮอนด้าทีมเอเชีย สร้างผลงานสุดประทับใจด้วยการออกตัวจาก grid ที่ 13 ไล่แซงคว้าอันดับ 4 หลังมีธงแดงช่วง 2 รอบสุดท้าย จากที่มีฝนตกลงมา ส่วนผู้ชนะได้แก่ แอรอน คาเนต นักบิด Spanish จากฟันติดเรซซิ่งด้วยเวลา 32 นาที 2.751 วินาที เอเชียนทัวร์จัดศึก International Series 2 รายการติดต่อกันที่ประเทศไทย ชิงเงินรางวัลรวม รายการละ 2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 66 ล้านบาท โดยรายการที่ 6 จัดขึ้นที่สนามไทยคันทรีคลับ ส่วนผลการแข่งขันในรอบสุดท้าย เกมมาพลิกในช่วงท้าย เมื่อลีเชโป นักกอล์ฟจากไต้หวัน มาเร่งเครื่องทำเพิ่มอีก 7 อันเดอร์พาร์ 63 จาก 8 เบอร์ดี้ เสียโบกี้เดียวที่หลุม 15 พาร์ 4 โดยเฉพาะการทำเบอร์ดี้ติดใน 2 หลุมสุดท้าย จบด้วยสกอร์รวม 21 อันเดอร์พาร์ 259 คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้สำเร็จ ส่วนโปรกอล์ฟไทย กันเจริญกุล แดนไทยบุญมา อติวิทย์ เจนวัฒนานนท์ และรัฐนนท์ วรรณศรีจันทร์ ผลงานดีสุดจบอันดับ 12 ร่วม สกอร์รวม 15 อันเดอร์พาร์ 265 สำหรับการแข่งขันรายการต่อไปของกอล์ฟเอเชียนทัวร์จะเป็นการแข่งขันรายการ BNI Indonesian Master แข่งขันระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายนนี้ ที่สนามรอยัลจาการ์ตากอล์ฟคลับ